เรื่องที่สำคัญที่เป็นประเด็นในขณะนี้คือสถานการณ์ที่ระยองนะครับ วันนี้ก็มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยเพราะว่าเป็นเรื่องของการที่ไม่เคารพกติกาไม่มีวินัยไม่คิดถึงส่วนรวมนะครับ มันทำให้เกิดปัญหา นะก็รับผิดชอบกันไปกันมาโทษกันไปกันมานะซึ่งผมในฐานะเป็นผอ.ศูนย์โควิดผมก็ขอรับผิดชอบนะครับในส่วนตรงนี้ด้วยแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องหาวิธีการในการจะปิด จุดต่างๆเหล่านี้ความหละหลวมเหล่านี้ให้ได้นะครับ วันนี้ได้ส่ง ทีมลงพื้นที่ติดตามไปเก็บข้อมูลเชิงลึกแล้วนะครับแล้วก็ตรวจหาพื้นที่สัมผัสและตรวจผู้อยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ ในการลงทะเบียนเข้าออกตามระบบแอปไทยชนะด้วยนอกจากนี้มีการตรวจเชื้อเพิ่มเติมให้บุคคลที่สัมผัสและกังวลตามช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนะครับอันนี้เพื่อจะนำให้ทุกคนมีความสบายใจ ให้มากที่สุดให้เร็วที่สุดวันนี้ก็ได้สั่งการให้ศบคไปทบทวนในเรื่องเหล่านี้นะครับมาตรการผ่อนคลายต่างๆทั้งในส่วนของบรรดาสถานทูตต่างๆเอกอัครราชทูตต่างๆนะครับจะต้องปฏิบัติตามระบบระเบียบทุกประการนะครับก็ต้องไปทบทวนตรงนี้ใหม่ในส่วนของการอนุญาตการบินเข้านะครับเข้ามาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเครื่องบินทหารหรือเครื่องบินใดก็ตาม ก็ต้องมีมาตรการตามที่เรากำหนดไปแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการ ที่เรียกว่าไม่รับผิดชอบนะครับในส่วนที่รับปากกันไปแล้วนะผ่านการตรวจสอบไปแล้วด้วยนะครับแต่ไปออกไปนอกพื้นที่นะอันนี้ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนนี่ผมให้กระทรวงการต่างประเทศได้หารือกับสถานทูตเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยไปแล้วนะครับว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกตอนนี้ก็ต้องระงับเที่ยวบินทุกเที่ยวบินที่เข้ามาตั้งแต่นี้ทั้งหมดนะครับ ไม่มีการอนุมัติให้เข้ามาอีกนะครับจนกว่าจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาทุกปัญหามันก็ มีสำเร็จแล้วก็มีที่ต้องแก้ไข นะครับต้องเพิ่มเติมมาตรการเหล่านี้เพราะรัฐบาลโดยศูนย์โควิดไม่ได้หยุดยั้งในเรื่องเหล่านี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้มีความเชื่อมั่นว่ามาตรการทางด้านสาธารณสุขเรา นะถ้ามองว่ามันจะเลวร้ายหรือมันจะไม่ดีอะไรทำนองเนี่ย ก็ขอให้เชื่อมั่นในระบบสาธารณสุขของเราซึ่งสามารถน่าจะรองรับได้แต่มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น นั่นเป็นสิ่งที่ผมเสียใจนะครับก็ขอโทษพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยแล้วกัน นะก็จะต้องมาดูแลให้กันให้มากที่สุดในหลายๆประเด็นเพราะ หลายปัญหามันเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดใช่ไหมปัญหาบางทีมันก็ไม่รู้มาก่อน หรือมันอาจจะเกิดข้อบกพร่องในบางประการในหลายที่ผมก็เน้นย้ำไปในที่ประชุมของครม.ไปแล้วด้วย แล้วก็ให้ศบคได้ไปแก้ไขเรื่องเหล่านี้นะครับทบทวนทุกอย่างนะโดยเฉพาะมาตรการในการผ่อนคลายต่างๆเหล่านี้เพราะมันมีผลกระทบด้านอื่นอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นไม่ว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัย ของประชาชนโดยรวมนะครับซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะอันนี้ก็รับว่าจะต้องดำเนินการให้ดีที่สุดนะครับผมคิดว่า ก็ขอเวลาให้หน่วยราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องศบคเขาได้แก้ปัญหา